คนเราจะมีกระเป๋าได้สักกี่ใบกันเชียวคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของกระเป๋าที่พี่เมย์มีอยู่ พอดีพี่เมย์โชคดีมากๆเลยค่ะที่ร้านค้าน่ารักนะคะส่งสินค้าตัวอย่างฟรีมาให้พี่เมย์นะช่วงนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าเยอะหน่อยค่ะ แต่คนเราอะมีกระเป๋าเยอะอะมันก็ไม่สามารถใช้ได้หมดทุกใบใช่ไหมคะ มันก็จะมีบางใบที่เราไม่ได้หยิบได้จับหรือได้นำมาใช้เลยค่ะ บางใบก็เหมาะสำหรับไปคาเฟ่ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มีใบที่เราใช้บ่อยๆค่ะ ถ้าพากย์เสียงที่บ้านก็ไม่เสียงไก่ก็เสียงรถเนี่ยแหละค่ะเป็นปกติธรรมดาที่หนวกหูมากๆแล้วก็รำคาญมากๆเลยอ่ะต่อกันเลยละกันเรื่องกระเป๋านะคะ มีบางใบที่ใช้บ่อยเลย แต่ใบที่ใช้ไม่บ่อยเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นมีอะไรเกาะค่ะ คือลองเอาไปแขวนแล้วแล้วฝุ่นมันเกาะก็เลยอยากได้กล่องเอาไว้สำหรับเก็บกระเป๋าโดยเฉพาะค่ะเพราะมันเยอะมากแล้วก็สามารถเก็บหมวกเก็บพวกสายเข็มขัดอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ กิจวัตรประจำวันช่วงนี้ก็นี่เลยค่ะ กินกาแฟที่เขาเอามาให้รีวิว แล้วก็แกะของรีวิวสินค้าทำคลิปอัดอ่าส่งให้ ร้านค้าอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าสินค้าที่เราขอมารีวิวอ่ะต้องเป็นสินค้าที่เราอยากจะนำมาใช้ได้จริง อย่างเช่นกล่องใบนี้ค่ะพี่เมย์ก็ขอสินค้าตัวอย่างฟรีเหมือนกันทางร้านค้าก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่งกล่องใบนี้มาให้ ซึ่งร้านค้าเขามีกล่องใบเนี้ยอ่าหลายไซส์หลายขนาดเลย แล้วพี่เมย์ก็ไม่ได้ระบุไซส์ด้วยนะคะว่าอยากได้ไซส์กล่องแบบแบบขนาดไหนใหญ่เล็กแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเชื่อไหมพี่เมย์ขอไปหลายร้านมากเลยนะกล่องแบบเนี้ยที่เป็นกล่องสีขาวเหมือนกล่องใส่ข้าวสารนะคะที่เป็นสีขาวมินิมอลแบบเนี้ยพี่เมย์ไม่เคยได้รับอนุมัติเลยไม่มีร้านค้าร้านไหนที่แบบว่าให้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยู่ๆร้านเนี้ยเขาก็อนุมัติให้นะคะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็เลยดีใจจนแบบว่าไม่เลือกไซส์เลือกขนาดเลย แล้วแต่ทางร้านเขาจะส่ง แล้วแต่ทางร้านเขาจะเมตตาเอามาให้เลยค่ะ ซึ่งพอเปิดกล่องออกมาคือเห็นกล่องข้างนอกก็รู้แล้วแหละว่าขนาดน้องคือแบบต้องใหญ่มากๆแน่ๆถูกใจแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอแกะออกมาก็ถูกใจจริงๆ คือสีขาวที่เป็นแบบว่าเข้าใจความรู้สึกของสีขาวมินิมอลไหมคะที่ไม่ใช่สีขาวอ่าอย่างที่แบบว่า แม่ชอบซื้อมาอะไรเงี้ย ตอนแรกคิดว่าถ้าเขาส่งกล่องเล็กๆมาเราก็จะเออเอาใส่ข้าวสารอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้ากล่องไซส์ใหญ่ขนาดนี้ก็พอดีเลย เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้กระเป๋าอะเยอะมากๆกระเป๋าเยอะก็ไม่ได้เป็นคนซื้อคนช็อปเก่งอะไรเลยนะคะ <sighs> พอจะพากย์เสียงก็จะเป็นแบบนี้ตลอดแป๊กไปแป๊กมาก็ไม่รู้นะตอนไม่พากย์ก็ไม่มีนะ เอออะต่อแล้วกันนะคะ ไม่รู้ว่าพากย์ไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยจนไม่รู้ว่าพูดไปถึงไหนแล้วบางทีก็หงุดหงิดเหมือนกันนะก็อันนั้นแหละค่ะกล่องนี้ได้มาก็เลยเอามาใส่กระเป๋าซะเลยเพราะว่าเนื่องจากกระเป๋าเยอะมากได้มาจากสินค้ารีวิว คือพี่เมย์กดขอสินค้าที่เราอะชอบ ช่วงเนี้ยเอ่อเป็นการแบบเหมือนเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยน้ำหนักลดห้ากิโลก็แบบอยากแต่งตัวแล้วอะก็เลยไปหาขอเสื้อผ้าน่ารักน่ารักกระเป๋าน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเอาไว้ใส่ไปเที่ยวค่ะจะได้รีวิวให้เขาด้วยรีวิวแบบมีความสุขอะค่ะเพราะสินค้าที่เราขอเป็นสินค้าที่เราอยากได้เหมือนอย่างกาแฟพี่เมย์ชอบกินน่ะกาแฟของน่านเนี่ยพี่เมย์ก็ขอเขารีวิวนะคะรีวิวไปรีวิวมาก็ซื้อเขาเลยค่ะเพราะว่าติดใจในรสชาติของเขานะเขาก็เลยส่งของแถมของฟรีมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนกล่องใบนี้นี่ก็ได้ฟรีเหมือนกันนะทางร้านค้าก็ใจดีมากๆค่ะส่งมาให้นะคะพี่เมย์ก็นี่เลยค่ะจัดการเอาเก็บกระเป๋าในกุเป็นกลุกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าหลายใบมากๆบางใบนี่สภาพเยินแล้วเยินอีกเพราะว่าใช้งานจริงๆนะคะส่วนใบสวยๆแบบนี้น่ารักนะคะร้านค้าส่งมาให้ค่ะนี่เลยแล้วก็เอาไว้ใส่ไปเที่ยวนะคะใส่ไปคาเฟ่อะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะไม่ค่อยได้ใช้ไงมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีน้องกล่องมินิมอลใบนี้นี่แหละเหมาะที่สุดแล้วที่จะต้องเก็บกระเป๋าใบน่ารักน่ารักของพี่เมย์นะคะเขาเป็นกล่องทรงสูงนะคะ